ใน EP นี้เราจะมาเสกให้หน้าแรกไม่ต้องแสดงเลขหน้ากันนะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ส่วนบนหรือ header ของหน้า แล้วคลิกเลือก Different First Page จากนั้นลบเลขหน้าในหน้าแรกออกนะครับ หน้าแรกก็จะไม่มีเลขหน้าแล้ว แต่หน้าอื่นๆยังคงมีเลขหน้าอยู่ครับ ลองคลิกแท็บ View แล้วคลิก Multiple Page เพื่อดูหลาย ๆ หน้าพร้อมกันดูครับ ซึ่งถ้าเราไม่เลือก Different First Page ไว้ แล้วเราไปลบเลขหน้า ก็จะถูกลบไปทุก ๆ หน้าเลยครับ ส่วนถ้าเราจะเย็บเล่มเอกสาร แล้วอยากให้เลขหน้าอยู่ด้านนอกของเล่ม ตรงกลางเราจะเว้นที่ไว้เพื่อเย็บเล่มใส่สันปกดังตัวอย่างนี้ จะต้องคลิกเลือก Different Odd and Even Page ครับ แล้วหน้า odd หน้าคี่ให้ใส่เลขหน้าทางขวา ส่วนหน้า even หน้าคู่ให้ใส่เลขหน้าทางซ้ายครับ และถ้าเราต้องการกำหนดให้เลขหน้าอยู่ห่างจากขอบกระดาษเท่าใด สามารถกำหนดระยะได้ที่ 2 ค่านี้ครับ บนและล่างตามลำดับ